สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงได้รับแบงค์พันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ version สอง by Kim ได้มีการลงเรื่องราวจากพลเมืองดีรายหนึ่งโดยระบุว่าเตือนภัยแบงค์ปลอมสวัสดีครับแอดครับผมมีเรื่องอยากให้เสนอฝากเตือนหน่อยครับเรื่องนี้เกิดปากซอยบ้านผมครับเมื่อวานเวลาทุ่มกว่าๆมีแม่ลูกคู่หนึ่งจอดรถหน้าเซเว่นซอยวัดด่านสำโรง สามสิบแปดทับหนึ่ง ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการนำแบงค์พันปลอมมาซื้อของเป็นร้านขายดอกไม้โดยจ่ายแบงค์พันซื้อของประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทซึ่งตอนนั้นเจ้าของร้านไม่ทันได้สังเกตเพราะสภาพแบงค์ตอนนั้นสมบูรณ์มากๆกว่าในภาพและประกอบกับลูกค้าเยอะมากๆจึงไม่ทันสังเกตจึงโดนไปครับน้าทูลอายุห้าสิบเก้าปีได้กล่าวไว้ว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราหาเงินกันยากแล้วอย่าทำแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ